ปาฏิหาริย์เมื่อลูกสาวของยิ่งยงยอดบัวงาม รอดพ้นจากโรคร้ายที่อาจทำให้ร่างกายพิการ จนไม่สามารถเดินได้ไปตลอดชีวิต
เราก็ไม่ได้หวังอะไรหรอกเออลองดูลองทุกหมอมาแล้ว ในเมื่อจะลองอีกครั้งไม่เห็นเป็นไรเลย ก็เลยเรียกลูกให้ไปไปหาหมอเอก
ด้วยการปรับสมดุลร่างกายผ่านการกดจุดและนวดคลึง พร้อมทั้งทำกายภาพบำบัดโดยผู้เชี่ยวชาญเป็นพิเศษของศูนย์ปรับสมดุลร่างกาย ซึ่งทำให้ในวันนี้ ยิ่งยงยอดบัวงาม ได้ลูกสาวสุดที่รักกลับคืนสู่สภาพปกติอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นก็คิดไม่ถึงว่าลูกจะเป็นคนเกือบพิการ แต่วันนี้จะพูดกันว่าคาดไม่ถึงที่ลูกผมหาย
เป็นการคืนชีวิตให้กับคน ให้กลับคืนมาสู่สภาวะที่ปกตินะครับเหมือนกับเราช่วยชีวิตเขาชีวิตหนึ่งบอกว่าค่าของคนชีวิตของคนเนี่ยมันมีค่ายิ่งกว่าเงินทอง สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับวันนี้ศูนย์พัฒนาการแพทย์นะครับก็ รู้สึกว่าได้รับเกียรตินะครับจากท่านผู้ใหญ่นะครับวันนี้ให้เกียรติเห็นคุณค่าแห่งชีวิตของคนของประชาชนนะครับกับการแก้ไขเรื่องของภาวะสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความพิการในร่างกายนะครับภาวะอาการขาอ่อนแรงเข่าเสื่อมหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนี้เป็นปัญหารุนแรงที่เกิดขึ้นที่ประเทศไทยของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ และท่านผู้ใหญ่ท่านนี้นะครับก็เราก็เลยต้องเชิญออกมาเพื่อให้นะครับ ความเห็นเกี่ยวกับโครงการนี้ว่าเป็นอย่างไรนะครับ สวัสดีครับท่านครับแนะนำชื่อครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจตรีวิรัตโตอิมครับ ตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยมงหักครับ
ถามท่านนิดหนึ่งว่าครับว่าโครงการที่ท่า เทศบาลท่าน้ำอ้อยม่วงหักเนี่ยนะครับได้จัดโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็เพื่อเพื่อจุดประสงค์อันใดฮะ
อันนี้ผมต้องขอกล่าวอย่างนี้นะครับว่าโครงการนี้ครับเป็นเป็นโครงการริเริ่มของท่านไพลินโตอิมนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยครับที่ มีความคิดว่าประชาชนในในเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยเราเนี่ยมีการเจ็บป่วยเกี่ยวกับโรค กระดูก โรค เกี่ยวกับเส้น เกี่ยวกับเรื่อง การปรับภูมิในร่างกาย ที่ มีความทุกข์ทรมานนะฮะหลายหลายคนท่านจึงได้คิดโครงการที่จะนำหมอนะฮะที่มีความรู้ความสามารถเพื่อเข้ามาเยียวยารักษาให้กับชุมชนให้หายจากการเจ็บป่วยครับ
นะครับ ในความคิดเห็นของท่านหลังจากที่ได้เห็นภาพนะครับประชาชนผู้มาลงทะเบียนนะครับแล้วนะครับผลตอบรับที่ออกมาเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะดีมากงั้นถามความคิดเห็นท่านว่านะครับสิ่งที่เกิดขึ้นและผลตอบรับเนี่ยท่านคิดว่าอย่างไงครับ
อ๋อ การตอบรับดีมากนะครับ โครงการนี้เป็นครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ ครั้งแรกได้ได้เชิญคุณหมอได้มารักษาให้กับผู้ป่วยในพื้นที่ ปรากฏว่า ผู้ที่เจ็บป่วยนะฮะได้ มีการบำบัดรักษา แล้วก็มีความ ดีใจมากที่ได้มาเจอหมอที่มีความรู้ความสามารถเพื่อคลายความทุกข์ที่เขาได้เจ็บปวดทุกข์ทรมานมา ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองท่านนายกเทศมนตรีก็ได้นำโครงการนี้มาเสริมอีกหนึ่งครั้งเพื่อตอบสนองให้ผู้ที่ว่ามีความทุกข์ทรมานเกี่ยวกับร่างกายทั้งทั้งกระดูกหมอนกระดูกทั้งทั้งทั้งเส้นสายหรือทางอวัยวะต่างๆที่ว่าเรา เจ็บปวดทุกข์ทรมานมาเนี่ยเพื่อได้หายคลายไปจากการเจ็บปวดโดยที่ว่าได้รับการบำบัดจากโครงการนี้สำหรับโครงการนี้ท่านนายกไพลินโตอิ้ม ท่านนายกท่านมีความเมตตาต่อประชาชนในเขตพื้นที่เป็นอย่างสูงนะครับค่าใช้จ่ายทั้งหมดนายกเทศมนตรีเป็นผู้รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวครับ
ครับ โอ้โหได้ฟังตรงนี้เลยครับ ประชาชนทุกท่านนะครับและก็ประชาชนทุกคนที่ร่วมลงทะเบียนตรงนี้นะครับค่อนข้างที่จะซาบซึ้งน้ำใจนะครับเรื่องของ ความคิดเห็นและ ความห่วงใยที่ท่านนายกนะฮะไพลินโตอิ้มและก็ท่านรองนายกเนี่ยนะครับซึ่งนะครับได้เล็งเห็นความสำคัญค่าของชีวิตคนเลยนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับมีคนพิการถึงล้านล้านคนนะครับและยังไม่มีใครได้ทราบข่าวข่าว โครงการนำร่องนะครับแบบเนี้ยที่นครสวรรค์เลยนะครับของเทศบาลท่าน้ำอ้อยม่วงหักเนี่ยนะฮะ ท่านคิดว่านะครับในอนาคตเนี่ยท่านจะ ทำยังไงต่อไปเกี่ยวกับงานประชาสัมพันธ์ตรงนี้
สำหรับผู้ที่เจ็บป่วยนะครับ เราถือว่าเป็นโครงการนำร่องที่หนึ่งนะครับของเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยเพราะว่าที่ถ้าทราบข่าวมาว่าเทศบาลที่อื่นหรือว่าอบตที่อื่นเนี่ยยังยังไม่มีโครงการที่จะบำบัด ผู้ที่เจ็บป่วยในครั้งนี้ได้เพราะเนื่องจากว่า งบประมาณของทางเทศบาลหรือทางอบตเนี่ยไม่ไม่มีนะฮะที่จะจัดโครงการนี้ให้แต่ท่านนายกไพลินโตอินนี่ท่านทุ่มเททุกอย่างครับเพื่อประชาชนท่านยอมเสียสละทรัพย์ส่วนตัวของท่านนะครับที่จะมาให้ เชิญหมอมาให้มาบำบัดรักษาผู้เจ็บป่วยสำหรับคนที่เจ็บป่วยใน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 ประเทศไทยในทุกวันนี้นะครับผมคิดว่ามีเป็นจำนวนมากครับเพราะเนื่องจากว่า ประชาชนในปัจจุบันเนี้ยไม่ได้ออกกำลังกายหนึ่งสองคือว่าไม่ได้ใช้ชีวิตตามธรรมชาติเหมือนอย่างสมัย ปู่ย่าตายายเราสมัยปู่ย่าตายายเราเขาจะต้องเดินจะต้องทำงานและจะต้อง คล้ายๆบริหารร่างกายให้ทุกทุกส่วนเนี่ยมัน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 มีความเคลื่อนไหวแต่ในปัจจุบันนี้ มันสมัยโลกาภิวัตน์แล้วครับมีเทคโนโลยีต่างๆที่จะมาอำนวยความสะดวกเราจนทำให้ทุกคนนะครับ ไม่ไม่ได้ออกกำลังกายนะจะไปไหนมาก่อนคนเก่าๆเนี่ยสมัยพ่อแม่เราเดินครับหรือไม่ก็ถีบจักรยานขี่จักรยานสมัยนี้ครับรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานการทำงานสมัยนี้ก็นั่งแต่โต๊ะมีห้องแอร์สุขสบายไม่ต้องทำอะไร การที่ว่าสุขสบายตรงนี้ครับทำให้เราไม่ได้ ออกกำลังหรือว่าเคลื่อนไหวร่างกายเราจึงทำให้เราเจ็บป่วยเป็นจำนวนมากครับ
เรื่องราวของการบำบัด ที่ที่เราได้ทำการบำบัดและโครงการนี้เกิดขึ้นมานะครับท่านได้เห็นการบำบัดและรักษานะครับจากศูนย์พัฒนาการแพทย์ภูมิรวิชญ์แล้วนะครับ ท่านคิดว่านะครับมันเป็นการแก้ไขที่ถูกต้องของประชาชนหรือเปล่าครับ
ตัวผมนะครับผมได้บำบัดมาครั้งแรกนะครับรู้สึกว่าได้ผลนะครับนะอันนี้ผมไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ชมหรือเยินยอหมอนะแต่ประสบในตัวของผมเองเนี่ย ครั้งแรกเลยที่คุณหมอมาเนี่ยผมก็มีอาการที่ว่า ร่างกายข้างในก็จะไม่ค่อยดีแล้วก็เส้นหรืออะไรก็พังผืดติดอะไรก็ได้รับการบำบัดจาก คุณหมอไปก็รู้สึกว่าหายไปเลยครับปัจจุบันตั้งแต่หมอไปนี่ผมไม่ต้องไปหาหมอนวดที่จะเสียสตังค์เพิ่มเลยครับแล้วมาในครั้งที่สองนี่ผมก็ได้รับการบำบัดอีกครั้งผมว่า มาถูกทางแล้วครับที่มาให้คุณหมอได้รักษาครับไม่ต้องกลัวครับไม่มีอันตรายครับหายแน่นอน
สมมติว่านะครับประชาชนที่เขารู้ข่าวในละแวกใกล้นี้นะฮะถ้าเขาอยากจะนะครับติดต่อ ที่เข้ามาที่เทศบาลท่าน้ำอ้อยเนี่ยท่านจะจะจะมีข้อมูลตรงนี้ให้ให้กับทางประชาชนมากน้อยแค่ไหนครับ
อ๋ออันนี้เดี๋ยวเราเรามีข้อมูลอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวจากหลังการโครงการนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยเราก็จะประชาสัมพันธ์นะครับว่าคุณหมอเนี่ยได้มาบริการที่นี่แล้วมีผู้ป่วยได้รับการบำบัดกี่คนแล้วเราจะมีแบบสอบถามนะครับว่า ผู้ที่มารักษาเนี่ยว่า มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรนะฮะมีความที่บำบัดไปแล้วเนี่ย หาย มากน้อยเพียงใดและมีความต้องการอยากจะให้คุณหมอมาบำบัด อีกประมาณสัก ปีละกี่คนกี่ครั้งครับ
ท่านรองนายกเมื่อท่าน ได้เห็นความสำคัญของชีวิตประชาชนนะครับไม่อยากให้พี่น้องประชาชนได้เกิดความสุขภาพที่แย่หรือไม่อยากให้พิการนะครับอยากจะให้ท่านฝากนิดนึงสำหรับ ไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้อย่างไรฮะ
สำหรับหน่วยงานอื่นนะครับพูดถึงว่าถ้าเรา ดูแลประชาชนด้วยการบำบัดรักษาผู้เจ็บป่วยเนี่ยผมว่าเป็นบุญกุศลเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นขอให้หน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับประชาชนขอให้คำนึงถึง โครงการที่เราจะ เอา ศูนย์แพทย์ของคุณหมอภูมินะครับเอาเข้าไปเป็นบรรจุเป็นโครงการท่านอาจจะสามารถว่าหา หางบประมาณอย่างอื่นลองดูนะครับเผื่อจะเผื่อจะหาได้ตอนนี้สำหรับเทศบาลท่าน้ำอ้อยนั้นเราเรายังไม่ได้ยังไม่ได้มีมีงบประมาณตัวนี้มามาสนับสนุนนะครับแต่ว่า ท่านนายกท่านมีความเมตตาต่อประชาชนแต่สำหรับหน่วยงานอื่นๆก็ขอให้ท่านเอานำโครงการนี้ไปพิจารณาเพื่อช่วยเหลือประชาชนให้ทุกหายทุกหายเจ็บหายป่วยและท่านจะมีบุญมีกุศลยิ่งๆขึ้นไปครับ
เอาละครับได้ฟังเสียงชัดเจนและก็ทุกถ้อยคำนะครับไม่มีอะไรนะครับขัดข้องใจนะครับหรือประชาชนคนไหนที่อยู่ในละแวกนครสวรรค์นะครับหรือเท เทศบาลท่าน้ำอ้อยม่วงหักนะครับที่ท่านยังไม่ได้รับข่าวสารครับสามารถแจ้งความจำนงนะครับหรือโทรติดต่อเข้ามาหารายละเอียดได้ที่เทศบาลท่าน้ำอ้อยม่วงหักนะครับวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณท่านรองนายกมากๆนะครับที่ออกมาให้นะครับความความคิดเห็นเกี่ยวกับโครงการดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณท่านนายกไพลินโตอิมนะครับที่วันนี้นะครับได้แสดงความเขาเรียกว่าห่วงใยประชาชนอย่างมากมายและเป็นนายกที่ได้รับเขาเรียกว่า number one นะครับเป็นคนแรกที่ได้ห่วงใยประชาชนค่อนข้างที่จะมากสูงเลยทีเดียวนะครับสุขภาพของประชาชนต้องมาอันดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวของสุขภาพวันนี้ศูนย์พัฒนาการแพทย์ภูมิรวิทย์นะครับก็บอกจริงว่าเรามีเจตนาแนวร่วมนะครับในทางที่ทางเดียวกันนะครับก็พร้อมที่จะออกมาช่วยเหลือสังคมออกมาช่วยช่วยเหลือประชาชนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องภาวะความพิการนะครับเรื่องของเข่าเสื่อมหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับและเรื่องภาวะความปวดต่างๆในร่างกายวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเราต้องขอบคุณท่านรองนายกมากๆนะครับวันนี้ที่ออกมาให้นะครับความคิดเห็นต่างๆได้แจ่มแจ้งทุกประโยคทุกถ้อยคำครับเอาไว้โอกาสหน้านะครับโครงการจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับเราจะแจ้งให้ท่านทราบนะครับก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรายการของเราวันนี้นะครับสวัสดีครับ
แต่สู้ใช่ไหม
สู้จ้ะ
เดินก็ไม่ไหวเจ็บก็เจ็บตัวก็เป็นอย่างง้นตัวก็เป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชมดูคนเนี่ยผมว่าผมไม่รู้ว่าท่านจะเชื่อเรื่องนี้หรือไม่เรื่องบุญกุศลหรือเรื่องการที่เราทำดีๆเข้าไว้เหอะสิ่งดีๆมันจะมาหาตัว
ใช่จ้ะ
อยู่ๆวันหนึ่งเขาก็บอกว่ามีหมอคนหนึ่งอ่ะถ้านวดเนิร์ดแล้วมันจะดีขึ้นเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้นั่งอยู่นี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้ะ
เนี่ยฮะเนี่ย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  ชื่ออะไรครับ
พี่หมอ พี่หมอ พี่หมอเอก
หมอเอกหมอเอก
ภูมิรวิชญ์
อ่าหมอเอกคนคนที่ว่าเนี่ยเมื่อก่อนอยู่เมืองไทยเสร็จแล้วก็ไปอยู่เยอรมันนะท่านผู้ชมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ก็มานวดดูแลรักษาให้
ครับผมครับ
จริงๆแล้วเปิดเองเลยนะฮะเป็นของตัวเองเลยอยู่ที่จังหวัด
อุบลราชธานี
อุบลอุบลราชธานีชื่ออะไรนะครับ
ศูนย์ปรับสมดุลร่างกายครับ
ศูนย์ปรับสมดุลร่างกายอยู่อุบลราชธานีพอรู้เรื่องของเขามาช่วยมาดูเขาให้
ครับ ครับผมครับ
มามาดูเขาตลอดบ้านช่องไม่กลับ
ครับ ไม่กลับครับ
มานวดให้เขา นวดให้หรือเปล่า
ครับ อยากช่วยให้น้องเขาเดินได้นะฮะ
อยากจะช่วยให้น้องก็เดินได้ก็มาช่วยกันใหญ่เลยนะครับ
ครับ ครับ
สุดยอดจริงๆ